มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น เมื่อกี้นี้พิธีบรรพชา คือบวชเป็นสามเณรจบลงเป็นที่เรียบร้อย เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนนึกถึงบุญกุศล บารมีธรรมที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน เป็นเจ้าภาพให้การบรรพชา อุปสมบท หมู่ในวันนี้ เราน้อมบุญกุศล ถวายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรา มหาวัชรราชธิดา องค์ภา ตั้งจิตตั้งใจ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐาน คืออาการพองอาการยุบ ที่หน้าท้องของเรา เหนือสะดือประมาณสองนิ้วมือ นึกไปนั้น ท่านเรียกว่ายกจิตไว้ในอารมณ์พระกรรมฐาน ถ้าเราไม่ยกจิตไว้ในอารมณ์พระกรรมฐาน บาปทั้งหลายทั้งปวงอกุศลทั้งหลายทั้งปวง จะเกิดขึ้นครอบงำจิต จิตก็จะแปรปรวนไปตามบาป อกุศลทั้งหลายทั้งปวงนั้น และจิตมันก็จะวิ่งไปในโลก ห่วงลูกห่วงหลานห่วงภรรยาห่วงสามี ห่วงบ้านห่วงเรือนห่วงการห่วงงาน ทั้งทั้งที่ ไม่น่าจะคิดอย่างนั้น เพียงคิดมันไม่สำเร็จหรอก เราจะคิดเอาอะไรในโลกไม่ได้หรอก ผู้ที่จะได้สิ่งใดๆที่มีอยู่ในโลก ขึ้นอยู่ที่กฎแห่งกรรมแต่ละคนสร้างไว้ อยากก็ไม่ได้กิน ถ้าไม่ได้สร้างบุญประเภทนั้นไว้ กฎแห่งกรรมจัดสรรให้ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนมีโอกาสได้บวชในบวรพุทธศาสนา หรือไม่ได้บวชเราก็ได้ศึกษาธรรม ศึกษาข้อวัดปฏิบัติ เป็นแม่ชีบ้าง เป็นอุบาสกอุบาสิกา บ้าง เมื่อเรา อาศัยบุญ เราจึงมีโอกาสอย่างนี้ ควรปลื้มใจอิ่มใจ มนุษย์โลกของเรานั้น ทุกคนไม่ได้มาเอาอะไร ไม่มีใครได้อะไรจากโลกนี้ไป เพราะสมบัติพรหมก็เป็นของพระพรหม สมบัติของเทวดาก็เทวดาได้ใช้ แต่ก็เอาไปไหนมาไหนไม่ได้ สมบัติของโลกมนุษย์ ก็เหมือนกัน มันเป็นสมบัติของโลกมนุษย์ ผู้ใดมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ มาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ย้ำ ความเป็นอยู่จึงแตกต่างกัน บางคนอายุสั้นพลันตาย บางคนอายุยืนไม่ตายง่าย บางคนโรคภัยไข้เจ็บมาก บางคนโรคภัยไข้เจ็บน้อย บางคนคนผิวพรรณงาม แต่บางคนผิวพรรณขี้เหร่ บางคนเกิดในตระกูลสูง บางคนเกิดในตระกูลต่ำ บางคนเกิดมามียศถาบรรดาศักดิ์สูงมาก จนได้เป็นราชาพระมหากษัตริย์เป็นต้น บางคนเกิดมา ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่มี หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้ อยากได้แทบล้มแทบตายก็ไม่ได้ บางคนเกิดมาร่ำรวย มีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านเป็นต้น บางคนเกิดมายากจนเข็นใจจนถือกระเบื้องขอทานถือกะลาขอข้าว บางคนเกิดมามีสติปัญญาดี มีสติปัญญาดี แต่บางคนเกิดมาเป็นคนปัญญาอ่อนเป็นต้น ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะ กรรมแต่ละคนสร้างไว้อย่างไร กรรมก็เลยจัดสรรให้อย่างนั้น เหมือนคนปรุงอาหาร เอามะนาวใส่มากมันก็เปรี้ยวไม่อร่อย บางคนเอาเกลือใส่มาก เอาปลาร้าใส่มาก เอาน้ำปลาใส่มาก มันก็เค็ม บางคนเอาน้ำตาลใส่มากๆ มันก็หวาน บางคนใส่พริกมากๆ มันก็เผ็ด บางคนเอาบรเพชรใส่มากๆ มันก็ขมเป็นต้น แต่บางคนใส่พอดีพอดีมันก็อร่อย เป็นต้น ข้อนี้ฉันใด แต่ละคนมาสู่โลกมนุษย์ ที่มันแตกต่างกันเพราะกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นมนุษย์โลกจึงเหมาะสมสำหรับบุคคลผู้ปรารถนาบุญ ปรารถนากุศล ปรารถนาสร้างบารมีเท่านั้นจึงสมควรมา ถ้ามาแล้วไม่ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลบำเพ็ญบารมี มาสู่โลกมนุษย์ ขาดทุนศูนย์กำไร เหมือนคนไปต่างประเทศลงทุนไปแสนหนึ่งใช้จ่ายจนหมดสิ้น ไปทำการทำงานก็ไม่ได้ตั้งใจทำแถมจะไปทำชั่วอยู่ในประเทศเขา ในที่สุดก็ถูกกฎหมายอาญา เขาก็จับตามตัวขึ้นลงขึ้นศาลในที่สุด ล้มละลายหายนะ อาจถูกประหารชีวิตก็ได้ ข้อนี้ฉันใดผู้ที่มาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ ไม่สอดแสวงหาบุญกุศลบารมีธรรม แถมยังทำบาปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในลูกเขาเมียเขาผัวเขา และยังโกหกยังด่าคนนั้นด่าคนนี้ส่อเสียดคนนั้นคนนี้ให้เขาแตกร้าวสามัคคีกันได้พูดเหลวไหลไร้สาระ ดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นมียาบ้ายาอีบุหรี่เหล้าเป็นต้น เมื่อผู้ใดใครก็ทำทำอย่างนี้ ชีวิตของบุคคลนั้นก็ ล้มละลายหายนะ คำว่ามนุษย์ มนะแปลว่าใจอุตสาแปลว่าสูง เมื่อต่อศัพท์เข้ากันอ่านว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง โลกมนุษย์ ทุกคนต้องมาพัฒนาชีวิตให้เจริญความหมายนะนะ แต่ถ้าผู้ใดมาทำบาปดังที่กล่าวมาแล้ว จากมนุษย์ผู้มีใจสูงลงสู่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน น่าคิดไหมมาทำไม มาแล้วขาดทุนและยังไม่พอศูนย์กำไร เหมือนกับคนที่ไปต่างประเทศดังที่กล่าวให้ฟัง ทุนเดิมก็ไม่ได้แถมยังมีโทษอีก ทีนี้บางคนไปต่างประเทศลงทุนแสนบาทตั้งใจสร้างสมอารมณ์คุณงามความดี ทำหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์บริบูรณ์ จนเป็นที่พออกพอใจของผู้จ้าง ประเทศนั้นๆเห็นเขาขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริตไม่กินเหล้าเมายาไม่สูบฝิ่นกัญชายาบ้า ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศเขาได้มาก ประเทศเขาก็พอใจให้เงินให้ทองแล้วยังไม่พอ ยังยกย่องสรรเสริญให้ชาวโลกได้รู้ว่าเขาเป็นคนดี เมื่อวีซ่าเขาหมดอายุเขาก็กลับอย่างสบาย ลงทุนไปแสนหนึ่งได้เงินมาหนึ่งล้าน ได้กำไรตั้งเก้าแสน กลับมาบ้านพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาลูกหลาน มีแต่ความอิ่มใจ เวลาจะกลับไปประเทศเขาเขาก็เชิญไปด้วย ไปแล้วเขาก็ต้อนรับอย่างดีข้อนี้ฉันใด ผู้ที่มาสู่โลกมนุษย์ มาให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา สร้างสมอารมณ์คุณงามความดี อยู่ในโลกมนุษย์ ประโยชน์ตนอย่างที่เราท่านทั้งหลายได้บวชได้ปฏิบัติธรรม อันนี้ประโยชน์ตนทั้งนั้นนะ ให้ทานก็ประโยชน์ตนรักษาศีลประโยชน์ตน เจริญภาวนาก็ประโยชน์ตนถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทแล้ว ค่อยชำเลืองดูคนอื่นค่อยแนะค่อยนำค่อยนำให้คนทั้งโลกได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาได้มีสติมีปัญญาหายโง่ คลายจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ตามบุญวาสนาบารมีความภาคเพียรพยายามของแต่ละคนที่ได้ทำไว้ ผู้ใดใครก็ตามประโยชน์ตนทำถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทสมบูรณ์แล้ว ยังประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท สมเด็จพ่อแสดงไว้อัปปมัตตานมียันติแม้ตายแล้วก็ชื่อว่ายังไม่ตาย ผู้มาทำประโยชน์ไว้อย่างมากมายสู่โลกมนุษย์แล้วถ้ายังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ ยังไม่บรรลุเป็นพระอนาคามี โอกาสกลับมาสู่โลกมนุษย์ เมื่อมาถึงโลกมนุษย์แล้วมีแต่คนชื่นชอบมีแต่คนรัก มีแต่คนพออกพอใจ ชาวโลกมนุษย์ต้อนรับอย่างดี เหมือนกันกับคนไปทำประโยชน์ให้แก่ประเทศต่างๆได้ เมื่อวีซ่าหมดอายุกลับมาแล้วเวลาจะกลับไปทางนู้นเขาก็ชื่นใจพอใจยินดีต้อนรับ อันนี้เรื่องกฎแห่งกรรมเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจเจริญภาวนา ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐานคืออาการพองอาการยุบ หายใจเข้าท้องมันพองออก หลับตาเบาๆเด้อ หายใจเข้าท้องมันพองออกบริกรรมว่าพองหนอ หายใจออกท้องมันยุบลงไปบริกรรมว่ายุบหนอ พองหนอ ยุบหนอพองหนอยุบหนอภาวนาอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าจะได้เวลาอันสมควร หลวงตาจะกำหนดเวลาให้ ตั้งจิตตั้งใจภาวนานะ ถ้ามันเจ็บมันปวด ปวดขานึกไปที่ขาทิ้งพองยุบนึกไปที่ขา ปวดหนอ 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 สำเนียกลงไปอาการปวดเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างไร ถ้าเห็นความเกิดดับมันจะวางเอง ปวดขนาดไหน ใจก็สงบ ไม่วุ่นวาย หรือมันคิด มันอาจจะคิดไปในอดีตคิดไปในอนาคตเป็นต้น ถ้ารู้สึกว่าคิดให้ทิ้งอาการพองอาการยุบ นึกมาที่ หัวใจใต้ราวนมข้างซ้าย บริกรรมว่าคิดหนอ ลงไป พอคิดเดี๋ยวก็คิดหนอลงไป พอไม่คิดเดี๋ยวก็คิดหนอ ลงไป สำเนียกลงไปพอคิดปุ๊บดับปั๊บคิดปุ๊บดับปั๊บคิดปุ๊บดับปั๊บคิดแล้วก็ดับคิดแล้วก็ดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับตามธรรมชาติของมัน เป็นอย่างนั้นไหม ถ้าผู้ใดเห็นความคิดมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเอง เหมือนกันกับคนรู้จักฝน เมื่อฝนตกก็รู้ว่าฝนตกไม่ได้ยินดียินร้ายกับฝน แดดออกก็รู้ว่าแดดมันต้องร้อนฝนมันก็เปียกธรรมดา ไม่ได้ยินดีไม่ได้ยินร้ายกับแดดกับฝนที่มันเกิดขึ้น ใจก็เลยไม่เป็นทุกข์ข้อนี้ฉันใด เวลามันคิดขึ้นมาถ้าผู้ใดเห็นความคิดเกิดดับเกิดดับตามธรรมชาติของมัน แม้มันจะคิดอะไรก็ตามแต่จิตสงบอยู่ ความคิดเป็นเจตสิกไม่ใช่จิต เมื่อมันหยุดคิดแล้วก็พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอต่อไปเป็นต้น